สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของปู่ยอดให้ฟังนะคะ ความฝันของปู่ยอดจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายนะคะ เลขท้าย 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 มาฟังความฝันกันนะคะ
มานำหลายอยู่
ครับครับ
ก็เลยเมื่อคืนนี่ฝันว่า เพิ่นว่าเลขซักไว้แล้วนี่ซักไว้ในบานี่ เฮ็ดจังไดเสียวออกได้
ครับครับในความฝันนะปู่เนาะ
ในความฝันนั่นนะ เจ้าก็เอาออกทีละดึงออกโอ้ยเอาออกบ่ได้ขันปูบ่เอาออก
ครับ
เอาออกแนวใดล่ะ ก็เอาออกจากบานี่ซักไว้อยู่นี่แล้ว
ครับ
บัดนี้ไปเบิ่งในบาเพิ่นนี่ มันเห็น462
462
นี่แหละเพิ่นซักไว้
ครับครับ
เป็นเลข462ซักไว้ในบาผู้หญิงบาขันซ้าย
ครับ
ก็เลยว่าให้ปู่เอาออกให้แน่เอาออกก็เอาออกตัวเฮาบ่อยากเอาออกนะเว้ย
ครับ
เอาออกไปเที่ยวนั่นก็ผิด เที่ยวก่อนก็ผิดผิดมา3เที่ยวแล้วไผเขาสิมีเงินซื้อเว้ย
ครับ
เอาออกให้หนูแน่
โอ้
ให้ว่าปู่สิเฮ็ดกฐินเฮ็ดก็เฮ็ดเฮาบ่เอาเงินบ่เอาเงิน ถือเลขเฮ็ดดอกเว้ยคันถ้าถือเลขเฮาบ่ได้เฮ็ดดอกกฐินเว้ย
ครับครับ
ก็เลยว่า ขอร่วมบุญนำ
ครับอ๋อผู้หญิงคนที่ว่าบ่อยปู่เบิ่งเลขตรงแขนนี่บ่ครับเพิ่นบอกว่าสิขอร่วมบุญนำ
แม่น
เพิ่นก็เลยให้เลขตัวนี้
เพิ่นให้เลข462
ครับ
ก็มีเท่านี้ตัวเดียว
อืม ในความฝัน
ในความฝัน
ครับเอาผู้หญิงที่ลงที่ปู่ฝันเห็นนี่เพิ่นเป็นผู้ใดครับปู่
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่เทิงเขานี่ ก็เพิ่นอยากให้มีนางรำใส่ชุดสีทอง กับสีเหลืองทองอ่ะ
ครับ ครับ
สีทองอ่อนนะ
อืม
สี่คนมาล่ำถวายให้เพิ่นนำ
ถ้าเลขออกตัวนี้บ่ครับ
ออกบ่ออกกับเพิ่นขอ
เพิ่นขอในวันที่ว่ามี กฐินมาบ่ปู่
บ่ ล่ำย่ำใดก็ได้เพิ่นอยากเบิ่ง
อ๋อ
ขอบคุณปู่ยอด ขอบคุณเขยอีสานใต้มากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของปู่ยอดก็ หมายถึงนางชะนีนะคะ นางชะนีถูกสลัก หลังไว้นะคะ เหมือนแบบมีคนสักไว้เนาะสักเลข462ไว้ข้างหลังเนาะปู่เล่าให้ฟังแบบนั้นนะเขาหมายถึงแบบนี้ น่าสงสารนางชะนีนะคะ เพราะว่านางชะนีเนี่ย ตัวชะนีเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็มีอยู่3ชนิด มีชะนีขาวชะนีมงกุฎแล้วก็ชะนีอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะ แต่มี3ชนิดมี3ประเภท แล้วก็นางก็ถูก คนอะไรอะ เขาเรียกว่าตาหน้าตาหน้านะว่าเนี่ยนางชะนีนะเรียกแต่เขาร้องว่าพัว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 ก็เลยคิดว่าชะนีแต่ละตัวเนี่ย จะต้องแบบ อยากมีผัว <laughs> คือถูกตาหน้าไงถูกตาหน้าจากสังคมนะคะว่าชะนีเนี่ยอุ้ยอยากมีผัวอยากมีผัวเพราะว่า ชะนีเขาจะร้องว่าพัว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 แบบนี้นะแล้วทีนี้โอ้ยใครที่เป็นนางชะนีนะใครที่ถูกด่าว่าเป็นนางชะนีนะ ก็จะต้องแบบว่า เหมือนแบบสังคมค่อนขอดเนาะว่าต้องมีผัวเยอะ ดีจะตายมีผัวเยอะเนาะดีจะตาย ถ้าผัวไม่ดีก็ต้องหาใหม่ก็หาใหม่ไปเรื่อยๆใช่ไหมนางชะนีเนี่ยมันแล้วทีนี้นางชะนีตัวเนี้ย เขาสื่อความไปถึงเรื่องของวรรณคดีเขาคือจริงๆเนี่ยฝันเนี้ยนะฝันเนี้ย จุดประสงค์จุดหลักของเขาจะหมายถึงสุนทรภู่ที่เขียนเรื่องของ วรรณกรรมต่างๆนะวรรณกรรมเขาบอกว่าติดเนี่ยชะนีเนี่ยชะนีคือ มีชนักติดหลังชะนีก็คือตรงนี้ ชะนีชนักติดหลังชนักติดหลังก็คือความผิดติดตัว อันนี้เขาหมายถึงความผิดติดตัวนะมีคนมาสักไว้นะ462มาตาหน้าไงตาหน้าว่านางชะนีนางชะนีเธอเนี่ย ชอบหาผัวร้องแต่ผัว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 ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ตัวไหนก็แล้วแต่นะเขาก็จะมีสัญลักษณ์มีเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะว่าจะร้องแบบไหนเนาะอย่างไก่ก็ กระตากกระตากกระตากอ่ะไก่เขาก็ไม่มาร้องว่าพัวพัวผัวได้นะก็คือความไอ้ที่แต่ละประเภทแต่ละตัวแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์มีสัญลักษณ์ของตัวเองไงแล้วก็ไปถูกตาหน้าไงอย่างนางชะนีเนี่ยตัวชะนีเนี่ยเนาะเขาก็จะร้องเรียกเนาะเรียกพรรคพวกของเขาเนี่ยพัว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 อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะก็ไปถูกตาหน้าว่าหา ร้องแต่หาผัวแต่ความจริงไม่ใช่นะมันเป็นการร้องของเขามันแกฝันเนี่ยเขาจะให้เราอะ สื่อไปถึงเรื่องของการใช้ภาษา การใช้ภาษาไงภาษาก็คือไม่ใช่ว่าจะต้องมีแต่ตัวอักษรอย่างเดียวนะภาษามันจะต้องมีพวกการใช้เสียงไงการใช้เสียงการใช้สำเนียงการใช้คำพูดการใช้แววตา บางคนก็อย่างเช่นของฝันของบ่าวหน่องเนาะมีผู้หญิง บ่าวหน่องเนี่ยเขาก็จะฝันเห็นผู้หญิงสวย แต่งชุดไทยผ้าไทยสวยสวยมากมายิ้มให้นะคะมายิ้มให้บ่าวนองไม่พูดอะไรเลยมายิ้มให้บ่าวนองอ่ะบ่าวนองก็ไม่รู้ว่าจะแปลความว่ายังไงอ้าว จริงๆแล้วอะความฝันนั้นนะเขาจะหมายถึงเรื่องของการสื่อสารสื่อสารด้วยแววตาสื่อสารด้วยกริยาท่าทางสื่อสารด้วย รอยยิ้มมุมปากแล้วที่สำคัญคือเขาเนี่ยแต่งชุดไทยแต่งชุดผ้าไทยก็หมายถึงวัน วันอนุรักษ์ วันผ้าไทยแห่งชาติก็คือวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาเนาะวันผ้าไทยแห่งชาติแบบนั้นนะคะ และทีนี้การแต่งตัวของเขาอะสวยงามแบบนั้นอะเขาเรียกว่ามีเทนมีเทนอย่างนี้นะมีเทนเพื่อเขาจะเป็นก๊าซไงก๊าซเรือนกระจกภาวะโลกร้อนคำว่ามีเทนเนี่ยแบบการแต่งตัวที่แบบดีมาก in train in train in train ก็คือในรถไฟin train แบบนั้นเนาะ แต่งตัวดีมีเทนมีเทนนะเพื่อเขาจะแปลความไปถึงก๊าซมีเทนพูดถึงภาวะโลกร้อนไงไอ้ที่462เนี่ยมีหลายความหมายเพราะว่า ความฝันของปู่ยอดเนี่ยจะมีหลายความหมายก็คือว่าเขาจะให้หมายถึงการใช้ภาษาไทยไงที่มันเป็น หลายนัยยะสองนัยยะไงก็คือสองแง่สองง่ามอ่ะมันในคำหนึ่งคำเนี่ยสามารถที่จะแปลความได้ไปต้องหลายอย่างอย่างเงี้ยอย่าง พูดถึงนางชะนีนะก็จะลองเรียกผัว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 คนก็คิดว่านางชะนีเนี่ยเรียกร้องแต่อยากจะมีผัวแต่ความจริงไม่ใช่หรอกชะนีเนี่ยยังหมายถึงทุเรียน <laughs> พันทุเรียนนะแล้วทีนี้ชะนีเขาบอกว่า หรือว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของวรรณคดีเพราะว่ามันมีคดีดังไงที่ภาคใต้เนาะมันมีคดีดังไงที่เกี่ยวกับว่าชุดสีเหลืองอะชุดสีเหลืองแล้วที่ อยู่ในสันเขื่อนนะที่อยู่ในสันเขื่อนเพราะว่าอันนี้คือสันหลังไงอันนี้สันหลังนะแล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็นสันเขื่อนที่สันเขื่อนนะที่มีรถเล่าร้อนเนี่ยมีรถ ที่สันเขื่อนนะมันเป็นความเล่าร้อนในรถอ่ะ ผ้าเหลืองกระจุยกระจายแบบนั้นนะคะอย่างนั้นนะคะเขาเรียกว่า วรรณคดีแล้วก็เป็นเขาเรียกเพื่อจะสื่อว่าเป็นคดีดังแล้ววรรณคดีที่ ผู้หญิงที่เขาบอกว่าผู้หญิงพวกนี้นี่มีสามีกันตั้งหลายคนก็จะมีเรื่องของกากีมีสามี6คนโมลา2คนมนโท4คนแบบนั้นนะคะเขาก็เลยได้เลข462ถูกตาหน้านะคะถูก เขาเรียกว่ามีคนตาหน้าเขาไว้นะสักไว้นะสักไว้แล้วนะว่านางชะนีเธอมีผัว462อย่างนั้นนะคะ <laughs> ถูกสักไว้คือถูกสักไว้ ถูกตาหน้าไว้เขาหมายถึงภาวะโลกร้อนเพราะว่า462เนี่ยดร.แต๋วถูกหวยตรงนั้นอะมาตั้ง1 ล้านแล้วนะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ก๊าซมีเทนพวก ซัลเฟอร์ฟลูออไรด์เนี่ยฟลูออไรด์เนี่ยที่เบาหน่องฝันแล้วมีคนมายิ้มให้เนี่ยก็คือฟลูออไรด์เนี่ยตรงนี้เนาะแล้วก็มีเทนไงที่เขาแต่งตัวดีเนาะแต่งตัวดีแต่งตัวผ้าไทยแล้วก็มายิ้มให้เนี่ยก็คือยิ้มก็คือฟลูออไรด์ตรงนี้มีเทนนะแล้วก็ต่อไปก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่แต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับมีมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์คว่ำ มอเตอร์ไซค์ยางแตก แล้วเอามอเตอร์ไซค์ไปซ้อนไปอยู่บน รถปิกอัพอย่างนั้นนะคะเขาเรียกว่า car เดี๋ยวจะไล่ฟังต่อไป แต่ก็เล่าคร่าวๆก็คือถ้าคนที่บอกว่ามีรถปิกอัพแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นบนรถปิกอัพก็หมายความว่าคาร์บอนไดออกไซด์ car ก็คือ C A R เนี่ย car ใช่ไหม car แล้วก็ มอเตอร์ไซค์เขาก็หมายความว่าคาร์บอนไดออกไซด์แบบนั้นนะมันจะต้องแปลความแบบนั้นวิชาการปรัชญาเชิงเปรียบเทียบอะต้องแปลแบบนั้นนะอันนี้เขาหมายถึงก๊าซเรือนกระจกกระจกก็คือ7กะก็คือ9นะก๊าซเรือนกระจกอะแต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับบ้านเนาะช่วงนี้จะเกี่ยวกับบ้านแล้วทีนี้ปู่ยอดบอกว่า นางชนีเนี่ยนางคนนี้นะนางบอกว่าปู่ยอดเอาออกให้หนูหน่อยนะมีคนมาสักให้หนูไว้หนูเอาออกไม่ได้ปู่ยอดต้องมาเอาออกให้หนูนะ แล้วหนูก็ขอให้ปู่ยอดเนี่ยจัดนางรำให้หนูดูด้วยนะสีเหลืองที่แต่งชุดสีเหลืองนะหนูขอดู4คนเขาหมายถึงแบบนี้ เลขหลังเลขหลัง เขาหมายถึงเลขที่อยู่ข้างหลังและหมุน4ครั้งเพราะว่านางรำเนี่ยจะต้องหมุนใช่ไหมนางรำจะต้องหมุนเนี่ยหวยเลข642 462ตัวเนี้ย เป็นเลขข้างล่างเป็นเลขหลังด้วยเป็นเลขหลังนะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขหลังเลขหลังดร.แต๋วซื้อมาแล้ว1ใบ <laughs> เนี่ย462เนี่ยเป็นเลขหลังเพราะว่านางบอกว่า มันเป็นเลขหลังไงมันชนีก็คือชนะติดหลังชนะติดหลังแล้วจะต้องออกแล้วก็นางชนีบอกว่าขอร่วมบุญด้วยคำว่าขอร่วมบุญด้วย ก็ดร.แต๋วมั่นใจว่าออกหวยออกแน่นอน แล้วทีนี้ หวยออกแน่นอนเลขเนี้ยออกแน่นอนแล้วทีนี้เลข26เนี่ยเลขตรงนี้นะเขาหมายถึงนิราศพระบาท นิราศพระบาทที่สุนทรภู่เขียนไว้แต่งไว้เนาะ มี462คำกร ก็เหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมสุนทรภู่ก็คือเกิดวันที่26 2329เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือเลขเดิมเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นเลขหลังนะอันนี้เป็นเลขหลังส่วนเลขอื่นก็คือ เลขเหมือนเดิมก็คือเลข23เลข29เลข723เลข729เหมือนเดิม อันนี้ไปซื้อเลขหลังอันนี้ไปซื้อเลขหลังนะคะสำหรับคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ